สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับวัดอัมพวัน ชมรมยุวชนทารามัน องค์กรส่วนท้องถิ่น ทั้งภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมกันจัดโครงการ สืบสานประเพณีลอยผ้าป่าทางเรือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดประเพณีลอยผ้าป่าทางเรือ เป็นประเพณีของชาวมอญบางขันหมากที่มีมาแต่โบราณ โดยจะจัดขึ้นหลังวันออกพรรษา สี่ วัน คือแรมสี่ค่ำเดือน สิบเอ็ด โดยชาวมอญบางขันหมากจะนำเรือออกจากบ้านพายไปตามลำน้ำ ร้องรำทำเพลง ชาวบ้านบริเวณริมน้ำจะร่วมกันทำบุญ และนำไปทอดผ้าป่า ณ วัดอัมพวัน ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งปัจจุบันชาวมอญบางขันหมากและชมรมยุวชนไทยรามัน ได้จัดกิจกรรมนี้เป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณี และวัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่น สร้างความสามัคคี และความเข้มแข็งของชุมชน เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางศาสนา และวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักอีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์แม่น้ำลพบุรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับวัดอัมพวัน ชมรมยุวชนทารามัน องค์กรส่วนท้องถิ่น ทั้งภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมกันจัดโครงการ สืบสานประเพณีลอยผ้าป่าทางเรือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธี ขบวนเรือจะเริ่มจากท่าน้ำวัดเชิงท่า และพายไปตามลำน้ำ ไปยังวัดพรหมมาศ วัดมะปรางหวาน และสิ้นสุดที่วัดอัมพวัน ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยตลอดเส้นทางการทอดผ้าป่าทางเรือ มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ความสวยงามของการแต่งกาย การขับร้องเพลงเรือ การสื่อสำเนียงภาษาพื้นถิ่น สร้างความสุขความสนุกสนานให้กับผู้ร่วมงาน และนักท่องเที่ยว ช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น รักษา ต่อยอด ทุนทางวัฒนธรรมประเพณี เด็กและเยาวชน ประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม ได้รับความรู้ ส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับชุมชน สร้างค่านิยมทางวัฒนธรรม พัฒนาศักยภาพ และเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน และบริเวณใกล้เคียง ให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน